สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับผม อาจารย์คำใหม่เขียววิไลเป็นเหตุนะครับ <laughs> ทำให้เพื่อนได้กินข้าวบ่ายเลยนะอาจารย์คำใหม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ครับระวังนะครับ หน้าฝนครับ หน้างานโหดจัดครับโหดจัดแบบนี้ครับมีสดเด็ดเลยครับ นี่ครับว่าไงครับอาจารย์อ้น <laughs> เสียเอ็มครับทีเด็ดเสียเอ็มผม นี่ครับ85กับ55ครับจะรันนะครับผมไปบอกแล้วรันตรงๆเนี่ยโอ้ให้รอตรงๆนะ แล้วเบียร์พี่นะ พลัง55นะครับแล้วก็85นะครับจะรัน ซ้ายนะครับ อุ้ยมองขวาง
วิธีไหนวะ
จะมันจวดไป85เสียตาลครับ รับปั๊บหน้าครับเสียตาล เสียอำเภอเชียงใหม่ตำบลคำไรครับ ที่เสียตาล เป็นไงครับอาจารย์ประหยัดน้อยหวาน
ยังครับเนี่ยยังครับเนี่ย
เป็น
มาก็ไม่มา
บอกว่าอย่าลงอย่าลงว่ะ โอ้ยได้กินเขาวายด้วยครับ โหดจัดครับโหดจัดหน้างาน หิวเขาแล้วครับหิวเขาแล้ว ขึ้นเด้อบันเด้อ ไอ้ที่ถามไม่เท่าเท่านี้ หิวซอยกันนะครับหิวเขาไอ้นี่หิวเขาไอ้นี่ โหดจัดครับจะทุ่มทีเป็นทางเข้าไปข้างในนะครับ ไหนเจ้าหินอยู่กลางมา โปกหนานะครับผม เป็นเหียรถยับเขาบ่ไหลนะครับมันลมนะครับเป็นฟองนะครับ เห็นพร้อมกันได้ไหมหยิบเจ๋อแล้วเจ้า ลงแล้วเนาะ
ลงข้างแล้ววัวลง
เดี๋ยวเดี๋ยวจานค่อยๆ ใส่โล่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอ้ย โหดจัดครับ กระซ่ากระซ่าโอ้ยมึงจะรถกู มาเบี้ย ว้าว้าว้า บดโซบดโซอ่อน เฮ้ยตามกันยังนี่ ชิบหายแล้วข้าบักทั่ววันก็ไม่ย่างนะวะโอ้สดเลยครับ โอ้ยว่ารถกูจะขาดเครื่องมามึง
ใครดูว่าเนี่ยเป็นอันนี้ก่อนเราก็จะ ตายอย่างฟ้องนะ
โอ้ยมึง
ใครอยู่เนี่ยเห็นใหม่ก่อน
บ่ ข้าบักทั่วกับว่าย่างครับเสียตาเนาะ
ก่อน
เนี่ย เขาอย่าพี่โพดว่าหัน ข้าบักทั่วกับว่าย่างครับ FC เพื่อนๆ ตัวปวดโซเนี่ยมันเป็นปวดโซเนี่ย ฮะบอกว่าปลดออกจากรถไถไหม โหดจัดครับหน้างานพ่อร่ำเนี้ย โหดจัดประหลัดบอกครับ ได้กินข้าวบายเลยครับโอ้ย เป็นไงครับอาจารย์ประหยัด <laughs> แก้มหัวครับ ยังเหลืออีก3สิงครับ ได้ดูสดเน็ตนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ กับทีมงานหจก.บุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับผม อาจารย์ข้ามไม่เขียวิไลครับโอ้ยเปิดคลิปสดเด็ดให้หมด เมาข้างหัวนะ เมาน้ำท่อมเอาอีกแล้วน้ำท่อม <laughs> น้ำท่อมเป็นเหตุนะครับน้ำท่อมโอ้ยอ่างจะน้ำท่อมน้ำท่อมมันเป็นเรื่องของนะครับ <laughs> อาจารย์
แจ็คกีฬา
เดี๋ยวก็มาให้กันสัน
แจ็ค 200ไหม ค่าสตาร์ทรถมา
มึงแหกมัน200เนาะมองนี่เนาะ
อ่ะ
มึงแหกมัน200เนาะมองนี่เนาะ
เว้ย ขนาดต่ำซื่อๆเลย
ฮะ
รถแดงรถแดงซื่อๆเลยหวยลง หัวผมไปดูอ่ะเนาะหวยว่า
มันหนักนี่อะ
เราได้หารถมาดึงกันเอง
ไปเดี๋ยวกูว่าให้กูไปทิ้งขึ้นมา ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวโอ้ยไง
นี่ก็มุนอุ้ยปุ้ยเลยว่ะ
โอ้ยไงเรามันปุยปุยเลยโอ้ยไงโอ้ยไงปลูกไม้ปลูกไม้ปลูกไม้ ก็ม่วงแล้วก็หัก อย่าเกียดลงไปหันเอามาพี่เดี๋ยวมีผู้มาติดอีก โหดจัดโหดจัดครับ เกียร์ท่าของไม่เลยทุกอย่าง ขอบคุณเสียตาลนะครับรีวิว85นะครับ มาสวยอารดำขึ้นให้นะครับผม พลัง85แล้วก็พลัง55นะครับ เก็บกู้อาจารย์คำใหม่เขียววิไลครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับผม รอคิวเท3คันนะครับ FRR 210ที่เด็ด CM นะครับแล้วก็175แล้วก็145นะครับ รอคิวเทอยู่3คันนะครับผม พยายามเบียดทีมาก เป็นไงอาจารย์ประหยัดเข้าได้ไหม
ได้แล้วครับไม่มีปัญหา
ได้เนาะ <laughs> คนอื่นนะเข้าได้ไหมคนอื่น
ผมไม่รู้
คนอื่นผมไม่รู้
ผมมองดูแล้วว่าน่าจะได้
ผมมองดูได้ว่าจะได้ อย่าให้เสียคำคุยนะ
โอ้ยไม่มีปัญหาไม่เหมือนชิดตาหรอก
ไม่แม่นชิดพาเรา เมื่อวานนะครับเมื่อวานอาจารย์หน่อยคุยชิดปลานะครับ ไม่ได้สักตัวนะครับ มาน้ำหลองมันเขามาโดด นี่ตุ๊กแก
เบิ่งเด้อคำไหนวะ
ครับครับเป็นไง เดี๋ยว
ว่าพอดีของงามผู้ทางนะ บ่ได้นับบ่นับดอกว่าทีนี้มาหาเจ้าของ
ครับครับ มาดูที่เด็ดเสียเอ็มครับจะเข้ามา
ที่เด็ด
อ้าวรอดบ่รอดอาจารย์ประหยัด
ผมหนาว่าจะไม่รอดครับ
ฮะ
ไม่รอด
บ่รอดเขาฮอดนี่บ่ฮอดนี่ได้โยกบ่ได้โยกอ้น พนันเกิดขึ้นนะอ้น การพนันเกิดขึ้นก็อาจารย์ประหยัดอ่ะ ฮอดนี่บ่ฮอด ได้โยกบ่ได้โยก เอาไหมอ้น เฮ้อติดอีกแล้ววะนี่ โอ้ย โอ้ยอีกเนี่ย โอ้ยเนาะว่าเป็นจะไปเงิน ไผเอาน้ำท่อมไม่เรากินเนะ เขียว ไผเอาน้ำท่อมไม่เรากินนะ โอ้ กินน้ำท่อมเขามันก็ใจไงแต่ว่า พลังน้ำท่อมเป็นเหตุครับโอ้ย เดี๋ยวมาดูเสียอิมก่อนครับ ดีปกเอ็มนี่ที่ล่ะ บ่ว่าเราทำเพิ่นก็ดี มาดูครับที่เด็ดเสียเอ็มครับเขาหอดบ่หอดครับ FR อ้าว ไอ้ยาแปรรถท่านดีแล้วนะ โอ้ยครับ FR 20นี่แดงจริงๆครับ เป๋ลงข้างก็กวายซะหน่อวะนี่ โอ้โหครับเขาแดงจริงๆครับ เบียดพี่เนี่ย เบียดพี่เนี่ยโยกไหม เรียบร้อยครับ โอ้ย พอว่าไอ้สองกวาง ถอยเดินหน้าไปไหม ถอยถอย
โอ้ยเห็นจังวะโอ้ยถอดไว้
โอ้ยเฮียแล้วครับเฮียแล้ว ติดติดติดโอ้ไอ้สองกวาง เอารถดึงเอา ที่เด็ดเสียเอ็มกับไปวรอดครับ จบเกม อาจารย์ครับไม่เขียวใหญ่เฮ็ดอีกแล้วน้ำท่อม <laughs> บ่ได้งานเลยบ่ได้งานเลยมื้อนี้แนวนี้ <laughs> ยังครับอาจารย์ประหยัดนี่
ความสวยความงาม
ความสวยความงาม ติดอีกแล้วครับ โล่เงินเลยโอ้ย อาจารย์คำใหม่ กินน้ำท่อมเขาใจไงใช่ปะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามส่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนี่นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ ไปครับมาดูมาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยครับอยู่ดีมีแห้ง อายุมั่นขวัญยืนครับผม สวัสดีครับ